กลุ่มสองนะครับชี้คนไหนพูดชื่อคนนั้นดังๆนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พร้อมมิสซังด้วยยิ่งดีคนนี้
ตอนนี้ก็
โอ้โหพูดทั้งกลุ่มสิกลุ่มคนนี้
เป็นช่วงที่บรรดาเยาวชนเนี่ย ได้จับกลุ่มกันนะครับผม
อ๋อพี่เป็นเลขอะไร อ๋อ
โดยการจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับก็
เอาไม่เป็นไรกันข้ามเลยแล้วกัน อ๋อมาคุณมาเพิ่มแล้วมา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 
มีการ จัดป้ายชื่อนะครับตามกลุ่มตามแม่พระ
ต้องจำใหม่ไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าแม่พระปางต่างๆนะครับผม
ให้ให้จำเพิ่ม ให้จำเพิ่มให้จำเพิ่มจำพี่เขาด้วย
ไม่ว่าจะเป็น แม่พระแห่งราวางนะครับผม
กลุ่มนี้เขาไหม อยากนะมาช่วยโก้ครับกลุ่มนี้ครับ
แม่พระเมืองรูดแม่พระฟาติมา
เอาเลยที่เอามาหลักครับ
นะครับ
ขอหลักอันนั้นเลยมานอนนี่หลักครับ
แม่พระพระบาดาลในสมุเคราะห์แม่พระอากิตะแม่พระแห่งเมืองจีน
คำถาม
นะครับผมแม่พระแห่ง
คำถามคือใครจะตื่นก่อน
กุดารูเป้นะครับผมก็เหมือนจัดเป็นทั้งหมดสิบสี่กลุ่มก็คือสิบสี่ปางแม่พระ
พร้อมไหมครับ
นะครับผม
นี่
โดยแต่ละมิซังเนี่ยก็จะจับกลุ่มคละกันนะครับผมอยู่
ปิดป้ายชื่อ
แยกกันต่างมิซัง
ปิดป้ายชื่อเออปิดป้ายชื่อครับ
แล้วก็มีการทำความรู้จักกันนะครับผมในเพื่อนๆต่างมิซัง
คนนี้ อะไรนะ ไม่ จันทบุรี นะโคราช
สวัสดีนะครับคุณครูดาวนะครับมาสเตอร์ฮอสทรนะครับคุณเป็นคุณวัฒนานะครับ
เท จันท
ที่กำลังรับชม ไลฟ์สดนะครับผม ในค่ายผู้นำเยาวชนคาทอลิกระดับชาติครั้งที่สามสิบแปดนะครับผม ที่อำเภอบ้านน้อยสามเหลี่ยมนะครับผมโรงเรียนมหาวิทยาลัยศึกษาสังฆมณฑลอุดรธานีนะครับผม
โอ้ย และ
ก็เป็นบรรยากาศนะครับพี่น้องครับ ที่บรรดาเด็กๆลูกหลานของเรานะครับมาร่วมค่ายผู้นำเยาวชนในครั้งนี้
เชื่อเชื่อไม่ใช่
ตอนนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าทำความรู้จักกันเรียกชื่อกันจดจำชื่อกันนะครับภายในกลุ่ม
ได้ไหม เอาจากเอาจากพี่เลี้ยง
พี่น้องครับเห็นไหมครับว่า จะมีเขาเรียกว่ารูปแม่พระปางสำคัญนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของแต่ละกลุ่มนะครับ ขอดูป้ายชื่อได้ไหมครับน้องครับป้ายชื่อ
ไม่ต้องพูดชื่อ
นี่ป้ายชื่อได้เป็นอย่างนี้นะครับป้ายชื่อ
ปิดป้ายชื่อด้วย
ใน สำหรับเด็กค่ายเยาวชนในครั้งนี้ครับจะมีเขาเรียกรูปสัญลักษณ์นะครับผมนี่เป็นรูปแม่พระแห่งภูเขาคาแมนนะครับ สำหรับพี่สตาร์ก็จะใส่ชุดสีเหลืองนะครับ สีเหลืองคอปกสวัสดีครับผมก็เป็นบรรเดอร์เนนใหญ่ชั้นปีที่สองนะมาช่วยเตรียมค่ายนะครับ นี่แล้วก็มีบรรดาคุณพ่อนะครับ
เออโอ้โหเป๊ะมากโอเค ตรงนี้ก็โอ้ตรงนั้นเป็น
สวัสดีคุณสมานนะครับคุณไมมินนะครับผมคุณพงษ์พันธ์นะครับ
จับมากันเก่งๆอีกคนเดียว คนนี้
นี่ก็เป็นพี่น้องแต่ละกลุ่มนะครับอันนี้
ต้องเนี่ย
มีลูกหลานของเรานะครับผม
ป้ายชื่อ เออ ดังๆเลย
นี่นะครับ
ดาวดอน
นี่เป็นบรรยากาศค่ายนะครับ
ไปดอน
ตอนนี้พี่การนะครับก็กำลังเขาเรียกว่า
ไปดอน ผู้หญิง
ให้ตัวแทนเด็กนะครับได้แนะนำตัวอย่าง ครับผม
อ่า
นี่นะครับแต่ละกลุ่มก็ประมาณนี้ สวัสดีนะสวัสดีนี่ อันนี้กลุ่มอะไรแม่ค้าอะไรครับ อ๋อห้างอากิตะนะครับผมดีมากเลย
โซล่า
นะครับ นี่ผมก็จะพาไปดูแต่ละกลุ่มนะครับผม นี่นะครับผม
โอเคตบมือ ไอ้มีเวลาทบทวนกันดีๆนะครับช็อตนี้กลุ่มนี้พร้อมยัง
นี่น้องโอ๊คนะครับ สสพา ก็มาร่วมด้วย
พร้อมแล้วพี่เลี้ยงบอกพร้อมแล้ว อ่ะ มีตังมีตังที่ไป
ก็มีจำนวนเยาวชนทั้งหมดนะครับสามร้อยกว่าชีวิตนะครับพี่น้องครับ สามร้อยถึงสี่ร้อยชีวิตนะครับใน
ป้ายชื่อปิดนะ
ค่ายเยาวชนครั้งนี้นะครับ
พี่อะไรเนี่ย เชียงราย อะไร
ก็จะเห็นว่า
ดอน กิจเอสเอ
นครสวรรค์อยู่กลุ่มไหนหรอครับผม
นครสวรรค์
ก็ในแต่ละกลุ่มนี้ก็คือจะ
นครสวรรค์
คละสังฆมณฑลกันนะครับที่
อุดร
ศิลาพบนะครับผมที่เจสีนะครับ อย่างเช่นสมมตินครสวรรค์มายี่สิบคนใช่ไหมครับก็จะคละมาอยู่ในสิบสี่กลุ่มนี้นะครับ
ตบมือตบมือตบมือโอ้เยี่ยมเยี่ยม กลุ่มไหนยังไม่ได้ทำการทดสอบบ้างไหมครับกลุ่มนี้เหรอเอาไปด้วยความรวดเร็วฮะกลุ่มนี้
สวัสดีครูคุณคุณอังคณานะครับผม ก็สำหรับ หัวข้อค่ายปีนี้นะครับผมก็คือ
การท้าแรก
อ่า Rise Up and Act Youth in for Change นะครับผม
ปิดป้ายชื่อฮะปิดป้ายชื่ออ่า
ก็คือแม่พระเสด็จเยี่ยมนางแดงอิลิสนางเอลิซาเบธนะครับ
อะไรนะเข้ามา
ก็เป็นค่ายผู้นำเยาวชนครั้งที่สามสิบแปดจัดที่
ยูซู เอจัน
บ้านน้อยสามเหลี่ยมจังหวัดขอนแก่นสังฆมณฑลอุดรธานีเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็จะเห็นว่าทีมแม่พระเนี่ยก็เป็น อ่าเป็นฉากนะครับตอนที่เทวดากาเบรียลเนี่ยได้มาแจ้งสารแด่แม่พระ เมื่อแม่พระได้รับสารและตกลงตอบรับนะครับผม แม่พระจากนั้นแม่พระก็ได้เสด็จเยี่ยมนางอลิซาเบธนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ายเยาวชนในปีนี้นะครับ
ตบมือเยี่ยมมากมีกลุ่มไหนเหลือไหม
ก็ช่วงเช้าก็ บรรดาเยาวชนก็ได้เดินทาง กันมานะผมแต่ละสังฆมณฑลต่างๆนะมาลงทะเบียน รับ รับของนะครับผมจากนั้น ก็เข้าที่พักรับทานอาหารเที่ยงนะครับช่วงบ่ายก็เป็นช่วงเขาเรียกว่า ร่วมกิจกรรม กิจกรรมสัมพันธ์นะครับสันทนาการนะครับแล้วก็แบ่งกลุ่มนะครับ และหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นหน้ารับประทานอาหารเย็นและก็ร่วม พิธีบูชา เปิดค่ายเยาวชนนะครับ
โอ้โห มีจังหวะด้วย
โอเคผมก็จะพาไปดูอีกสักพักหนึ่งนะครับผม
อ่ามีประตู
นี่ ถ้าเจอลูกหลานของท่านก็ ภาวนาให้พวกเขาด้วยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับนี่ สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นทีมงานนะครับทีมงานเยาวชนจากอุดรธานีสวัสดีครับผม อันนี้จากเลยใช่ไหมจากเลยใช่ไหม จากเลยใช่ไหมครับ อีสานอ๋อจากอีสานแล้วครับผมอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีนะครับอันนี้บัดเดอร์กอล์ฟนะครับผมบัดเดอร์กอล์ฟ สวัสดีครับมา เดี๋ยวจะพูดอะไรนิดหน่อยนะครับผม
ก็ขอฝากน้องเยาวชนทุกคนนะครับผม ก็เป็นโอกาสดีครับที่มีค่ายเยาวชนนะครับผม ก็มีทุกปีครับผม ก็ปีหน้าที่กรุงเทพครับผมก็ที่ที่เชียงใหม่ครับ
จังหวัดนะครับผม
ก็ขอเชิญทุกคนนะครับผมมาร่วมค่ายกิจกรรมเยอะๆนะครับผม
ครับผม ขอบคุณบัดเดอร์กอล์ฟมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานสันทนาการนะครับผมจากบัดเดอร์เรียนใหญ่นะครับจากทางปีสองนะครับผม มาช่วยกันจัดกิจกรรม นะครับ ก็พี่น้องครับก็ฝาก ภาวนาให้กับลูกหลานของเรานะครับบรรดาเยาวชนจากทุกสังฆมณฑลนะครับในการ ร่วมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับผมในการอ่าเขาเรียกว่า มาแบ่งปันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทำความรู้จัก เสริมสร้างความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับผมเพื่อสร้างศาสนจักรในเขตชุมชนวัดของเราในสังคมไทยของเรานะครับ
อ่ะ
สถานีขอบเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่กำลังรับชมนะครับผม
ขอสิบวิขอสิบวิ คุยกันเลย นอกจากตอนนี้เรามี
ครับ
พี่เลี้ยงกลุ่มใช่ไหมครับขอหัวหน้ากลุ่มหนึ่งคนนะช่วยกัน
สวัสดีครับพี่น้องครับ